ขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนยังเจ็บคอไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ ก็มาวันนี้เราก็จะพาไปดูทัวร์บ้านกันนะคะ มาไปทัวร์บ้านกัน อันดับแรกหาชุดใส่ก่อน ยังไม่อาบน้ำ อันนั้นชีวิตจริงอาบแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้แค่บอกว่าอันนี้ยังไม่อาบ จะรีบพาทุกคนไปทัวร์บ้านค่ะ ใส่ชุดนอนทัวร์บ้านไม่ได้ปะ อันนี้ก็จะไม่ใช่แฟนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องชายนะคะ ส่วนผมสีผมเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นน้องชายของเรานะคะ ส่วนอันนี้เราใช้โทรศัพท์แม่มาเล่นนะคะ ก็เลยแบบนี้ แถมเราเพิ่มตัวละครได้อีก 5 ตัว เพราะว่าเราเติมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องดูทีวีส่วนตัวห้องโยคะก็ได้นะคะ ก็ดูทีวีไปมีโยคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโยคะนะคะ ที่เก็บของโยคะพวกอะไรพวกนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะแบบโล่งๆหน่อยนะคะ เพราะยังไม่ค่อยเอาของมาตรงเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คันคอมาก คือแบบอยากจะไอออกมาแต่ไอไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องให้น้องหมาน้องแมวมานอนหลับกันแถวนี้ ส่วนห้องน้องชายก็จะเกินมานิดนึง ตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่มีอะไรให้ใส่ ก็ใส่ชุดนี้ตลอด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นตู้เก็บของ มีสมุดพวกอันนู้นอันนี้ยังไม่ค่อยได้เติมของเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเล่นค่ะ ช่วงนี้ติดอย่างอื่น โอ๊ย ไปนอนกับน้องชาย ไม่ได้ โอ๊ย น้องตื่น <laughs> โอ๊ย เอาใครไม่ออกแล้ว โอเค ตรงนี้ก็จะยังไม่มีอะไรนะคะ นอกจากโทรศัพท์ของน้อง อันนี้ของน้องอยู่นี่ อันนี้ของเรานะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมนะ ตื่นมาเหอะน้อง ถ้าจะตื่นขนาดเนี้ย นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเรานะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ทำงาน เพราะว่าเราเรียนจบแล้ว ก็ไปดูกัน ตรงนี้ก็นั่งได้ด้วยนะนี่ ใครบอกนั่งไม่ได้นั่งได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกห้องนอนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นว่าจะทำแอร์แต่ว่าลืมวิธี เดี๋ยวจะไปดูพี่โพนี่มาสอนวิธีทำแอร์แบบฟรีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นค่ะ เพราะยังไม่ได้ไปเอาอีกเซตหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแต่งหน้าจัดเหมือนบ้านหลังนั้นเลย อย่าลืมไปเอาพวกนี้ด้วยนะ บอกเลยแต่งเลิศมากค่ะ ก็มาแต่งหน้ากันก่อน เราชอบใช้พาเลตสีส้มอ่อน น่าจะใช่อันนี้หรือเปล่า ลองดูสิ อันนี้ไม่ใช่มันส้มไป มันต้องแบบอ่อนๆนะ อ่อนๆ อันนี้มั้ง ลองดูสิ น่าจะใช่นะคะ นี่สีนี้สวยมาก เราชอบสีนี้ ก็อยากจะปัดแก้มสีนี้นะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสก็จะได้ปัดแก้มสีนี้หน่อยปะทะลุประตูนี่แน่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บกระเป๋าถุงเท้ารองเท้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก็บน้ำหอม เอาฉีดอันนี้ดีกว่าสีฟ้าชอบสีฟ้านะคะ ทำไมตัวละครเป็นสีแดง แต่ตัวเองชอบสีฟ้า สีแดงดำอะ เพราะว่าเวลาเราวาดรูปอะเราชอบใช้เป็นตัวนี้ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ my god นี่ปะแป้ง นี่นี่นี่ลบค่ะ อุ้ยต้องหามาอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราหาใหม่ก็ได้ เข้มอ่อน อันนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะ บอกก่อน แต่แนะนำตามใจสีทุกคนที่ทุกคนเลือกเลยนะคะ ทุกคนชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้ แต่เราเลือกมาเนี่ย คือเราชอบสีนั้นนะ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะ จะใช้ก็ไปออกงานร้องเพลงนะคะ เสียงก็จะแปลกๆหน่อย เสียงก็แบบเสียงแปลกๆนะ พาไปทัวร์ข้างล่างกัน ต้องเอานี้ออกถึงจะไม่บัง ไปข้างล่างกัน ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆนิดนึง ไม่ก็ไปคุยกับเพื่อนนะคะ ถามโน่นถามนี่กัน แล้วก็ต้องเรียนพิเศษ เรียนดนตรีไทย แล้วก็เรียนนู่นเรียนนี่เรียนเยอะมากเลย ตอนนี้ปวดหัว แต่ว่าก็จะมาอัดคลิป อาจจะเป็นคลิปเรียว ไม่ก็คลิปนี้มาให้ดูนะคะ ตรงนี้โล่งมากเลยอ่ะ อ๋อนี่ขออนุญาตนะ เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เราก็จะเอาอันนี้ ออกมากลับไปอยู่ที่เดิม นี่ทุกคนอย่าลืมไปเอาเซฟฟี่อันนี้กันด้วยเนาะ ดีมาก แต่เราไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน ตรงไหนที่มันโล่งๆมากอะ ตรงนี้ไม่โล่งเลย ใครบอกว่าตรงนี้โล่งนะ ตีก้น หยอกหยอกไม่โล่งเนาะ ชอบทำเสียงหวานๆนะ แต่รู้สึกว่ามันก็ ไม่ สำหรับเรามันไม่แบบ ชอบใช้เสียงหวานๆ แต่ตัวเองไม่ชอบ ฮะ คืออะไร ทุกคนอาจจะงงสิ่งนี้นะคะ ก็คือถ้าอธิบายเป็นแบบในคำพูดก็อาจจะแบบ งงๆหน่อยนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อันนี้ไม่รู้จะเอาไว้ไหนอะ ไปไว้ตรงไหนดี อ๋อ นี่ไงหน้าลิฟต์เนี่ย เออ ตรงนี้แหละ เออ เลิศ นี่ก็จะเป็นพวกเก็บหมอนนะคะ นี่ก็จะเป็นกระจกนะคะ เราส่องแบบนี้ <laughs> เราต้องยืนส่องแบบเนี้ย เราลอยฟ้า เราเห็นฟ้าด้วย อันนี้ก็ปิดเปิดได้นะ แต่เราชอบเปิดมากกว่า ตรงนี้ก็จะรวมกระถางต้นไม้ เปิดไฟ เปิดไฟพวกนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกอะไรมาอยู่ตรงนี้ ห้องเอาไว้คุยกันนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แต่ตรงนี้ยังไม่ได้เติมของนะคะ อันนี้ก็เติมไปแล้วล่ะค่ะ มีกระบะทราย นี่น้องหมาน้องแมวของเราเอง ตัวนี้ชื่อโบนะคะ เอ้ยชื่อบู ใช่ ชื่ออะไรนะ ตุ้ม ใช่ ชื่อตูมนะคะ เราตั้งชื่อให้น้องว่าชื่อตูม โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ นอนเลยลูก ส่วนตัวนี้ชื่อดำนะคะ ชื่อน้องดำ ดำ เอ้ย ชื่อโอริโอนะคะ ตัวนี้ชื่อโอริโอดีกว่า โอริโอ เหมือนโอริโอดี หิวด้วย แมวบุญพิเศษ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนดูทีวีนะคะ มีทีวีเต็มบ้านเลย ตรงนี้ไม่รู้จะเอาไว้ใส่อะไรอ่ะ ก็เลยเก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นมุมเปียโนนะคะ เล่นเปียโนกัน โอ้ เล่นเปียโนไม่มีเสียง เพิ่มเสียงหน่อยนะ แบตเท่าไหร่นะ 80 โอเค ได้เรื่อยๆ จะอัดคลิปให้ทุกคนดู เลิกเล่นเถอะ ตรงนี้ก็จะเดี๋ยวไปไหนมาไหนก็จะถ่ายรูปมาแปะไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็กดเป็นเลมอนสิ อุ๊ย ไอ้ได้ไอติมน่ารักมากเลยอ่ะ กินสิ อะไรแซ่บ ก็ยังไม่ได้เติมของหมดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็นานๆทีมาเล่นเกมอะเนาะ ก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยขนาดนั้น ส่วนตู้เย็นก็ยังจัดไม่หมดนะคะ ยังเหลือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีแล้ว ตรงนี้มีแล้ว แต่เหลือตรงริมนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของพวกรองเท้า ตรงนี้ก็โล่งมาก เดี๋ยวหาอะไรมาวางแป๊บนึง เอาอะไรดี เอานี้แล้วกันมาวาง พื้นปูแบบลายสีแบบแจ่มมากอะ อันนี้ไม่ได้ ปูไม่ได้ มันขึ้นเหตุ หมายเหตุให้ปู อันนี้หลบ นี่ อันนี้ก็ต้องแปะสูงๆแล้วมะ อ่ะ อ๋อ นี่ไง หาตั้งนาน อันนี้แหละค่ะ จะเป็นรูปแปะของบ้านนะ ก็จะไม่รู้ว่าจะเอาไว้ไหนดี น่าจะต้องเอาไปไว้ข้างบนนะคะ นี่ก็หาผ้าม่านมาปิดตรงนี้ด้วย แล้วก็เก้าอี้มานั่งตรงนี้สักหนึ่งตัว โอเค นั่งได้ นั่งหลับก็ยังได้ทุกคน ถ้าเปิดตรงนี้ได้ก็ดีนะ ไปซื้อชุดให้น้องชายกัน เดินเป็นตีนเปล่านั่นแหละไม่เป็นไรหรอก <laughs> ตอนนี้คือปวดหลังมาก คือรู้สึกว่ามันนานอะว่าจะอัดคลิปสัก 20 นาที รู้สึกว่ามันยากมาก เพราะนานๆทีมาเล่นเนาะ ก็รู้สึกมันเปลี่ยนอะ เข้าร้าน ร้านไหนนะ ร้าน เอ้า งงแล้วร้านไหน เอาไปร้านนี้ก่อนก็ได้ ไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องชายก่อน โห เสียงเข้ามาแล้วเสียงเป็นแบบนี้ให้ตกใจ โยติดเต้นเต้น กางเกงตัวนี้สวยมากเลยอะชอบอะโดนใจอะคาวาอี้เลย พี่หนูขอเสื้อตัวนี้ได้ไหมอะขอบคุณค่ะโอ้ยฟรีอันนี้เอาไปใส่ซะ เอาตัวนี้มาให้ฉันได้ <coughs> ขออภัยทีนะคะทุกคนเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัว อันนี้ก็จะเป็นแหวนโมน่ารัก ก็ไปหาจุดอื่นโอ้ จุดอื่นที่เป็นชุดผู้ชายอะพี่มีไหมอะไม่มีเลยเหรอ มีแค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรค่ะเราซื้อไปแค่นี้ก็ได้น่ารักดีแล้วแค่นี้น่ารักแล้วนะ ไปร้านถัดไปกัน เราได้รถยังอะ บึนบึนเรายังไม่ได้เลยอะ อ๋อ เราได้แล้วแต่เราเข้าตรงนี้ไม่ได้ลืม โอ้ตายจะบ้า ไม่เล่นเกมนานลืมมากลืมเยอะมากเลยอะแต่ว่าเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็นานๆทีจะมาลงเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้เครื่องนี้เล่นแทนเพราะเราติดโทรศัพท์เครื่องนี้ อันนี้ขายอะไรอะอ๋อขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าคนรวย คนรวย แต่ฉันไม่รวย มีเงินแค่1 บาท หยอกหยอกเสียงคือแบบ วันนี้บอกเลยเจ็บคอไปกรี๊ดมา วันไหว้ครูนะคะ ก็ชวนเพื่อนไปไหว้ครูคนนู้นคนนี้ทีก็แบบรู้สึกดีมากอะค้างแล้วหนึ่งค้างแล้ว ถ้ามันค้างก็ต้องจบตัวนะคะเนี่ย ค้างค่ะทุกคนเรียบร้อยจบเลย ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันค้างอะ บ๊ายบาย